ค่ะกลับเข้าสู่รายการอีสานวันนี้กันค่ะ มาที่เรื่องราวของมหกรรมแก้หนี้กันเนาะค่ะ การแก้ไขปัญหาหนี้สินค่ะ ก็เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะคะ มีนโยบายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้สินทั้งในและก็นอกระบบ ซึ่งกระทรวงยุติธรรมค่ะ มีส่วนสำคัญด้านการไกล่เกลี่ยหนี้สิน โดยมีเป้าหมายสำคัญ คือการให้ความรู้ด้านกฎหมาย การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท และเสริมสร้างวินัยทางการเงิน โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา สถาบันการเงิน และหน่วยงานต่างๆ ร่วมให้คำปรึกษานะคะ โดยทั้งนี้ค่ะ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่น ก็ได้จัดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ ห้า จังหวัดขอนแก่น ซึ่งงานนี้ค่ะก็จะได้จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากนางสาวธัญทิพย์ ยศกฤษ วิศกุลค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่น จะมาพูดคุยให้รายละเอียดเรื่องนี้กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผอ.ฝนคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะอยากจะขออนุญาตสอบถามท่านผอ.ฝนค่ะ
ค่ะ
ถึงที่มาและก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ ห้า จังหวัดขอนแก่น เป็นอย่างไรคะ โครงการนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณพิธีกรทั้งสองนะคะ แล้วก็ทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที นะคะ ที่ให้โอกาสได้มาประชาสัมพันธ์แล้วกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือที่มาของการจัดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมนะ ก็เกิดจากกระทรวงยุติธรรมเองนะคะ ก็เห็นว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ มีปัญหาในเรื่องของสถานการณ์โควิดค่ะ ซึ่งปัจจุบันเข้าสู่โหมดหรือภาวะปกติแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าการใช้จ่ายหรือหนี้สินยังไม่กลับมา
ค่ะ
สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นภาคครัวเรือนหรือภาคธุรกิจนะเวลาธุรกิจมันล้มไปแล้วหรือยกเลิกไปแล้วค่ะ การที่จะมาฟื้นคืนได้ไหมก็คงยาก
ค่ะ
แล้วก็คงไม่สามารถรับคนกลับเข้ามาทำงานหรือตั้งกิจการได้ไหม เพราะนั้นปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของภาวะหนี้สินก็คือรายได้ไม่มีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พอรายได้ไม่มีค่ะ รายจ่ายสูง ค่าสินค้าอุปโภคบริโภคแพงขึ้นค่ะ เพราะนั้นเมื่อเรามีหนี้สินพอกพูนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่างวดบ้าน ค่างวดรถยนต์นะคะ แล้วก็สินเชื่อบัตรเครดิต
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเลยนะคะ ไม่ไม่รวมหนี้นอกระบบ พอมันพอกพูนขึ้นปุ๊บค่ะ เมื่อเราไม่มีทางชำระได้ ผลสุดท้ายก็ต้องถูกฟ้องบังคับ
ค่ะ
ค่ะ
คดี แล้วก็ยึดทรัพย์
ค่ะ
อายัดเงินต่างๆออก คืออายัดทรัพย์ออกขายทอดตลาดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกระทรวงยุติธรรมเองก็เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็ดูแลอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนในพื้นที่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะปล่อยให้ประชาชนนะคะไปถูกฟ้องหรือถูกบังคับคดีเนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือกที่หน่วยงานรัฐจะต้องทำ
ค่ะ
กระทรวงยุติธรรมโดยท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะ
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เลยมีดำริว่าปีนี้ค่ะปีหกเจ็ดงบประมาณหกเจ็ดนะเราจะต้องมาช่วยเหลือประชาชนแล้วแหละในการแก้ไขปัญหาหนี้สินอีกรอบหนึ่งซึ่งเราก็เคยจัดขึ้นมาแล้วในปีหกห้าค่ะซึ่งก็ห่างไปปีหนึ่งคนก็ยังต้องการอยู่พอมาสำรวจแล้วจำเป็นแล้วแหละว่าจะต้อง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มาดำเนินการโครงการมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมขึ้น เพราะว่าศักยภาพของหน่วยงานรัฐก็จะสามารถทำ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู หรือขอความอนุเคราะห์หรือขอเงื่อนไขพิเศษต่างๆค่ะกับสถาบันการเงินต่างๆ เพราะลำพังประชาชนเดินไปเองอาจจะไม่เข้าใจค่ะ
ค่ะ
อืม
พอเขาไม่เข้าใจการต่อรองหรือการเจรจาก็จะยากขึ้น
อ๋
ก็เลยต้องมี
ค่ะ
อ
ที่มาของการช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้ขึ้นค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วการช่วยเหลือประชาชนด้านการไกล่เกลี่ยหนี้สินเป็นหนี้ประเภทไหนบ้างคะท่านผอคะ
อันดับแรกเลยก็คือวัตถุประสงค์หลักของเราก็คือหนี้กยศก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนะคะนักเรียนนักศึกษาที่จบมาเนี่ยในอดีตเนาะก็จะมีการเข้าใจผิด ว่าตัวเอง เรียนกู้ยืมแล้วไม่อาจจะไม่ต้องชำระหนี้ทำให้พอเงินมันน้อยลงกองทุนน้อยลงน้องๆรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็ไม่มีเงินชำระหนี้
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราปล่อยให้เป็นไปแบบนั้นค่ะก็จะไม่มีเงินเข้าสู่ระบบที่สำคัญค่ะปัจจุบันค่ะรัฐบาลก็ได้มีการแก้ไขกฎหมายขึ้นมาก็คือเป็นพรบกองกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาค่ะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่อมี
ค่ะ
ค่ะ
พรบขึ้นมาใหม่ปุ๊บค่ะก็จะมีประเด็นว่า
ค่ะ
ก็จะมีประเด็นว่า เราซึ่งเป็นลูกหนี้อยู่แล้วเนี่ยได้สิทธิ์ตามกฎหมายฉบับใหม่ไหมอันนี้ก็คือสิ่งที่คนไม่รู้
อืม ค่ะ
เพราะนั้นกฎหมายเนี่ยบังคับใช้วันที่ยี่สิบสองมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกใช่ไหมคะคนที่ได้รับประโยชน์ก็คือคนที่กู้ยืมตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีนาหกหกเป็นต้นมา
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คนเก่าก็จะไม่ได้สิทธิ์อะไร
อ๋อ
กำลังจะถามค่ะผอค่ะ
พอมันไม่ได้สิทธิ์ปุ๊บใช่ไหมคะมันก็จำเป็นจะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องออกกฎหมายลูกหรือระเบียบประกาศต่างๆเพื่อมารับรองคนรุ่นเก่าเหล่านั้นว่าทำยังไง
ค่ะ อื
ค่ะ
เขาจะได้สิทธิ์เหมือนคนใหม่
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการจะมาได้สิทธิ์เหมือนคนใหม่คนก็ต้องมาปรับโครงสร้างหนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
เพื่อที่จะมาได้สิทธิ์อะไรบ้างก็จะเป็นเรื่องของปลดคนค้ำออกไปก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ชำระเวลาเป็นระยะเวลานานถึงสิบห้าปีผ่อนเป็นเดือนได้
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหมคะว่ามีการปลดคนค้ำได้ด้วยผ่อนเป็นรายเดือนได้ด้วยผ่อนได้ถึงสิบห้า
อืม ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ปีผ่อนได้ถึงอายุหกสิบห้าปี
ค่ะ
แถมเบี้ยปรับที่ถูกปรับมาทั้งหมดก็ตัดออก ตัดออกไม่พอเวลาเราจะชำระหนี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องเริ่มชำระจาก กฎหมายเขาบอกว่าให้คุณไปชำระเบี้ยปรับก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าพอชำระเบี้ยปรับแล้วค่อยมาดอกเบี้ยแล้วค่อยมาเงินต้นทีนี้เงินต้นมันลดไหมคะ
อ๋อ
มันก็ไม่ลดจากกฎหมายใหม่บอกว่าอันดับแรกไปชำระ เงินต้นก่อนเงินต้นลดดอกเบี้ยแล้วก็ตามด้วยเบี้ยปรับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เข้ามาสู่มหกรรมไกล่เกลี่ยนะคะในส่วนของกยศเองก็จะได้สิทธิพิเศษเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
อืม
ต่อมาก็จะเป็นหนี้สินบัตรเครดิตค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
บัตรเครดิตก็มีหลายธนาคารนะคะที่มาร่วมกับเราแล้วก็มี
ค่ะ
ค่ะ
สินเชื่อรถยนต์ค่ะแล้วก็สินเชื่อบ้านและที่อยู่อาศัยแล้วก็อุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยภาคเกษตรกรค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะนั้น
อืม
ธนาคารและสถาบันการเงินที่มาร่วมกับเราก็จะมีตั้งแต่กยศอันดับแรกเลย
ค่ะ
ธนาคารออมสินนี่จะเป็นสินเชื่อบุคคลค่ะแล้ว
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ก็บ้านกรุงไทยไทยพาณิชย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารธกส
ค่ะ
บริษัทโตโยต้าลิสซิ่ง
ค่ะ
อืม
บริษัทอยุธยาแคปิตอลอันนี้ก็จะเป็นไฟแนนซ์รถทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บริษัทอีออนรู้จักอีออนกันอยู่เนาะก็จะ
อืม ค่ะ
อี
เป็นทั้งกดเงินได้ สามารถกดเงินได้แล้วก็สามารถที่จะรูดซื้อสินค้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นสินเชื่อเขาเรียกย่อยลงมาหน่อย
ใช่
แต่ว่าราดอกมันจะค่อนข้างสูงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งบริษัทอีออนก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่เข้ามาแก้ไขปัญหานี้ให้เรา
อืม
นอกจากนั้นก็จะเป็นบริหารสินทรัพย์ต่างๆ
ค่ะ
ที่ซื้อหนี้มาค่ะ ไม่ว่า
ค่ะ
อ๋อ
จะเป็นบริหารสินทรัพย์ J ตระกูล J ต่างๆ ที่เขาไปประมูลซื้อหนี้มาแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เขาก็จะมาตามมีหน้าที่ตามหนี้เขาก็จะมีความเชี่ยวชาญ เพราะนั้นถ้าให้บริษัทบริหารสินทรัพย์เหล่านี้เข้ามาประชาชนได้รู้จัก ก็จะทำให้ลดยอดหนี้ได้ค่อนข้างสูงค่ะ เพราะเขาซื้อหนี้มาก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม อันนี้ก็คือกลุ่มที่เข้ามาในเรื่องของหนี้สินที่จะมาจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะ อืม น่าสนใจมากเลย มีทั้งหมดถึง หก ประเภทด้วยกัน แล้วก็ธนาคารต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดหากว่าพี่น้องประชาชนสนใจอยากจะเข้าไปไกล่เกลี่ย อย่างแนนอย่างเงี้ย เป็นลูกหนี้กยศอยากจะเข้าไปไกล่เกลี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำยังไงบ้างคะ ต้องดำเนินการแบบไหนบ้าง
เราจะต้องรู้ที่มาก่อนว่ากฎหมายใหม่ของกยศก็คือพรบกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาปีหกหกนะคะ
ค่ะ
เขาเริ่มบังคับใช้วันที่ ยี่สิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช่ไหมคะ แต่กยศยังไม่พร้อมค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะมาปรับโครงสร้างหนี้ต่างๆ
อืม
จนกระทั่งเขาเริ่มพร้อมกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
หมาดๆนี่เอง ก็คือให้ทุกคนนะคะไปทยอยลงทะเบียนในเว็บไซต์ของกยศเลยมันจะเขียนว่าปรับ
ค่ะ
ค่ะ
โครงสร้างหนี้ แล้วเราก็ไปคีย์เข้าไปในระบบค่ะ
อ๋อ
ซึ่งในจังหวัดขอนแก่นที่เราจัดรอบนะคะ
ค่ะ
เขาให้โควต้าเราได้แค่ เก้าร้อย คน
อ๋อ
ก็คือเขาเริ่มลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาคนที่ลงทะเบียนทั้งหมดนะคะ ก็เริ่มมีการเข้าไปปรับโครงสร้างหนี้เขาเริ่มเปิดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
เปิดไม่เว้นวันหยุดนะคะ เป็นเวลา สาม เดือนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี หกเจ็ด ก็คือทำตั้งแต่
ค่ะ
แปดโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มค่ะ
ค่ะ
ไม่เว้นวันหยุดราชการ ทีนี้ปัญหาก็คือคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ
ใช่ค่ะ
กระทรวงยุติธรรมจัดโครงการนี้ขึ้นมาทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง
อืม
เพราะนั้นจังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดที่ ห้า ที่มีการจัด
อ๋อ
เพราะนั้นตอนนี้มีคนลงทะเบียนของเราแล้วทั้งหมดกยศก็ เก้าร้อย คนเต็มแต่
อ๋
ค่ะ
ในวันนั้นค่ะที่เราจัดที่โรงแรมโซฟิเทลนะคะ
อ ค่ะ
โรงแรมพูแมนค่ะ
ค่ะ
ขออภัยโรงแรมพูแมนเองค่ะ เก้าร้อย คนนี้ก็จะมาปรับโครงสร้างหนี้ทั้งหมด แล้วก็คนไหนที่จำเป็นจริงๆแล้วจะ
ค่ะ
walk in เข้ามาคือไม่มีความรู้หรือเพิ่งมารู้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทางกระทรวงยุติธรรมสำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่นนะคะก็รับบุคคลที่ walk in วันนั้นเราก็จะอยู่ด้วยกันถึง
อืม
สองสาม ทุ่ม เพราะว่า
ค่ะ
ทางสุราษฎร์จัดไปวันที่ หก เมษายนแล้วก็เชียงใหม่จัดเมื่อวานเขาก็
ค่ะ
อืม
แจ้งข่าวมาแล้วค่ะว่าทางขอนแก่นเตรียมรับมือนะ
อ๋
กยศ
ค่ะ
อ
มาเกินเป้าหมายแน่นอนค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เราก็เลยต้องจัดห้องให้กยศต่างหากห้องนึงแล้วก็
อืม
โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นหนี้อื่นๆที่เรากล่าวมาตะกี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อีกห้องหนึ่งซึ่งออมสินก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อืม กำลังจะถามอยู่พอดีว่าแล้วสินเชื่อบุคคลออมสินนะคะ ต้องดำเนินการเหมือนกันไหม ต้องลงทะเบียนในเว็บไซต์ก่อนหรือเปล่า หรือว่าสามารถ walk in เข้าไปได้เลย
ออมสินสามารถ walk in ได้ แล้วก็ทางธนาคารเองเนี่ยได้มีหนังสือแจ้งลูกหนี้ของตัวเองที่อยู่ใน
ค่ะ
list ที่ผิดนัดเรียบร้อยแล้วในในเขตจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นของออมสินและธนาคารอื่นนะคะ
อ๋อ
ก็จะช่วยเหลือเราด้วยการแจ้งให้ลูกหนี้ทราบว่าจะมีมหกรรมในวันนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกหนี้เขาก็จะเดินทางมาอยู่แล้วค่ะ เราก็อำนวยความสะดวกในการแก้ไขหนี้ค่ะ
ค่ะ แล้ว ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าอย่างสมมุติว่าแนนเป็นลูกหนี้ของอ่าออมออมสินนะคะเป็นสินเชื่อบุคคลออมสินมีทะเบียนบ้านอยู่กาฬสินธุ์แต่มาทำงานที่ขอนแก่นแนนสามารถเข้าไปร่วมงานนี้ได้หรือไม่อย่างไรคะ
คือการร่วมกิจกรรมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งนะคะ เราไม่ได้เน้นว่ามีทะเบียนบ้านหรืออยู่ที่ไหนค่ะ
ค่ะ จะอยู่ไหนโอ้ ค่ะ
ซึ่งใครที่ลงขอนแก่นไม่ทันแล้วทางยุติธรรมจัดเสร็จไปแล้วในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ นี้ค่ะ สามารถที่จะเข้าไปในเว็บของกยศหรือของธนาคารที่ตัวเองเป็นหนี้ค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะแจ้งจังหวัดที่ตัวเองจะลง
อืม ค่ะ
เช่นเราอาจจะใกล้กาฬสินธุ์สารคาม หรือเราย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นแล้วไปทำงานที่นั่น
ค่ะ
เราก็ไปลงทะเบียนค่ะ ก็จะสะดวกก็จะมีแค่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์แค่นั้นแล้วก็มีเลขสัญญาที่เราเป็นหนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วนอกจากสำนักงานยุติธรรมเนี่ยค่ะพี่ผอพี่ฝนคะมีหน่วยงานอื่นหรือว่าภาคีเครือข่ายอื่นไหมคะที่มาร่วมอ่าไกล่เกลี่ยหรือว่ามาให้อ่าคำแนะนำอะไรต่างๆด้วยไหม
จริงๆงานของเราอะค่ะจะจัดเป็นสามภาคค่ะในวันนั้นค่ะก็คือส่วนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการจัดบูธก่อนเราก็ให้ปรึกษากฎหมายฟรีเพราะเพราะฉะนั้นในส่วนของทนายความเองยุติธรรมก็จัดมาในการรับปรึกษากฎหมายวันนั้นฟรีทั้งวันเลยแล้วก็ในส่วนของคนที่จัดบูธก็จะมีหน่วยงานในกระทรวงยุติธรรมเองซึ่งมีหลากหลายหน่วยมากแล้วก็คลังจังหวัดธนาคารแห่งประเทศไทยอันนั้นจะจัดกิจกรรมและจัดบูธทั้งหมดและให้คำปรึกษาต่างหากแยกออกมาเลยในส่วนที่สองก็เป็นการให้ความรู้เรื่องหนี้โดยเฉพาะค่ะก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะอ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยกยศค่ะแล้วก็มีพระอาจารย์จากมจรค่ะมาให้ความรู้ในเรื่องของห่างไกลหนี้วิถีพุทธค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเขาเรียกว่ามาพูดเรื่องลึกเลยค่ะของกยศว่าวันนั้นทำอะไรยังไงบ้างเป็นเวทีของการเสวนาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่าซึ่งก็จะมีหัวข้ออยู่สองหัวข้อนะคะก็จะเป็นรู้กฎหมายไร้ปัญหาหนี้แล้วก็ทิศทางการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะคะจะมีธนาคารแห่งประเทศไทยกยศบังคับคดีแล้วก็พระครูนะคะจากมจรค่ะมาให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็จะเป็นการเสวนาอีกช็อตหนึ่งก็จะเป็นหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมกับการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ค่ะอันนี้ก็จะมีภาคประชาชนที่ไม่ได้เป็นหนี้หรืออาจจะเป็นก็แล้วแต่แล้วก็เสร็จภารกิจจากการไกล่เกลี่ยแล้วก็สามารถเข้ามาฟังแล้วก็รับความรู้จากตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนส่วนที่สามก็เป็นการไกล่เกลี่ยอย่างเดียวค่ะไกล่เกลี่ยเสร็จกลับบ้านไกล่เกลี่ยเสร็จกลับบ้านทยอยไปอย่างนี้จนถึงตอนเย็นค่ะเราก็จะรอรับบริการทั้งวันค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีธนาคารสถาบันการเงินแม้กระทั่งคลังจังหวัดหลายหน่วยค่ะเข้ามาร่วมค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีกับพี่น้องประชาชนชาวอีสานเราไม่เฉพาะขอนแก่นนะคะอย่างที่ผอพี่ฝนแจ้งไปแล้วว่าไม่จำเป็นต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ในจุดที่จัดงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนทำงานอยู่ที่ไหนเข้าไปได้เลยถ้าลงทะเบียนไม่ทันผ่านเว็บไซต์ของหน่วยงานต่างๆก็เข้าไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
walk in ในงานได้เลยนะคะแต่ก็อาจจะมีคิวนิดหน่อยใช่ไหมคะทราบมาว่าถึงสองทุ่มเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ก็ที่อื่นก็เตือนมาว่าสองทุ่มนะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็เตรียมความพร้อมแล้วก็รับมือนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางกระทรวงยุติธรรมโดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดแล้วก็สำนักงานบังคับคดีนะคะแล้วก็หน่วยงานในกระทรวงยุติธรรมในพื้นที่ค่ะกับจังหวัดขอนแก่นนะคะพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือเพราะนั้นข้อดีของการมาร่วมมหกรรมก็คือใครที่ผิดนัดแล้วนะคะแล้วก็ถูกบอกเลิกสัญญาแต่ยังไม่ฟ้องอันดับแรกคือเขาจะไม่ฟ้องเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สอง
อ๋อ
ศาลมีการ ขึ้นสู่ศาลแล้วค่ะตอนที่ศาลจะพิพากษาเขาก็อาจจะไปทำยอมแล้วก็ถ้าศาลพิพากษาแล้วมีการยึดทรัพย์อยู่หรือกำลังจะยึดก็จะหยุดยึดไปก่อนค่ะก็คือจะยังไม่บังคับคดีก็จะเป็นนโยบายสีไม่ก็คือไม่ฟ้องไม่ยึดไม่ขายทอดตลาดแล้วก็ไม่ฟ้องล้มละลาย
อืม ค่ะ ค่ะ
อ๋
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ
ฟังอย่างนี้แล้วก็ใจชื้นขึ้นมานะ
ใช่ค่ะ
ก็
คะสำหรับคนที่เป็นหนี้อย่ากลัวกับการที่จะมาเปิดเผยยอดหนี้หรือว่าแก้ปัญหาหนี้ร่วมกันเพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจที่ผ่านมามันทำให้เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมเกษตรนะคะเราก็ถดถอยมาบ้างแล้วเพราะฉะนั้นมีโครงการดีๆแบบนี้ต้องสนใจและต้องใส่ใจนะคะอยากจะให้ผอ.พี่ฝนประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกนิดนึงเห็นมีโบชัวมาด้วยนะคะเห็นมีโบชัวมาด้วยประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องเราอีกนิดนึงค่ะผอ.
ค่ะ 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 ค่ะ
คะ ค่ะ
ก็ในวันนั้นนะคะวันที่ยี่สิบเป็นวันเสาร์นะคะท่านที่ไปร่วมงานเราเริ่มตั้งแต่เวลาแปดโมงไปนะคะจนถึงในนี้เขียนว่า
ค่ะ
สิบหกสามสิบ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ถึงอ่าสองทุ่มค่ะแล้วก็ด้วยความที่โรงแรมของเรานะคะก็อาจจะรองรับไม่เพียงพอแล้วก็ขอความอนุเคราะห์เทศบาลนะคะ
<laughs> ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ที่จอดรถค่ะก็สามารถเอารถไปจอดได้ที่เทศบาลแล้วก็สามารถที่จะโทรเข้ามาไม่ว่าจะเป็นสำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่นเองหรือสำนักงานบังคับคดีจังหวัดขอนแก่นเองนะคะ
ค่ะ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สอง สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ค่ะหรือเข้าไปที่ Facebook ของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเราจะมี
อืม
คิว อาร์ Code ขึ้นไว้ที่ Facebook นะคะท่านก็สแกนเข้าร่วมงานได้ถึงท่านไม่สแกนค่ะก็สามารถที่จะ walk in เข้าไปแม้วันนั้นค่ะท่านไปไม่ทันหรือท่านติดภารกิจอื่นจำเป็นจริงๆค่ะทางสำนักงานยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมทั่วประเทศนะคะโดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกแห่งค่ะก็จะ
ค่ะ
รองรับท่านนะคะท่านเข้าไปปรึกษาเพราะนั้นมีหนี้ภาระหนี้สินท่านอย่านิ่งดูดายเมื่อขึ้นศาลไปแล้วหรือถูกยึดขายทอดตลาดไปแล้วเราช่วยท่านไม่ทันแต่ถ้ายังไม่ถึงกระบวนการนั้นหน่วยงานรัฐโดยกระทรวงยุติธรรมค่ะพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือประชาชนทุกคนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่กระทรวงยุติธรรมตั้งใจทำค่ะเพื่อประชาชนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินอย่างนี้แล้วก็ใจชื้นไม่แน่ผอพี่ฝ่นอาจจะเจอแนนในงานนะคะ
ใช
<laughs> เพราะเป็นหนึ่งในลูกหนี้กยศแต่ว่ามันมันเป็นรุ่นก่อนๆแล้วก็มีการหักรายเดือน
ค่ะ ค่ะ
เข้าระบบเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่า เหมือนกับว่าก็น้องๆหนูๆอยากเรียนเหมือนกันอยากกู้ยืมเหมือนกันถ้าไม่มีเงินเข้าระบบอย่างที่ผอพี่ฝนว่านะคะน้องๆหนูๆก็จะรุ่นหลังก็จะไม่ได้กู้ยืมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าพี่แนนกับเดย่าค่ะมา
ค่ะ
ค่ะ
มารุ่นใหม่ค่ะ เขาจะยกเบี้ยปรับให้ก็คือที่เรา
อ๋
ค่ะ
ชำระไปแล้วเขาก็จะได้คืนอะไรอย่างเงี้ย
อ
ค่ะ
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 ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของของคนที่กฎหมายออกมาใหม่แล้วก็สามารถคุ้มครองเขานะคะ
น่าสนใจมาก ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็สนใจก็ไปดูในเว็บไซต์นะเพราะว่ากยศปัจจุบันได้แก้ไขกฎหมายเยอะแยะไม่จำเป็นว่าจะต้องกู้ยืมเรียนปกติมัธยมก็ได้แล้วก็
โอ้โห ค่ะ อืมค่ะ
ระยะสั้นไม่ว่าจะเป็น work course สั้นๆก็ได้ค่ะแล้วก็กฎหมายบังคับแล้วค่ะดอกเบี้ยตอนนี้ไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะเบี้ยปรับก็แค่ ศูนย์จุดห้าแต่ก่อน
โอ้โห
เจ็ดจุดห้า ก็ต่างกันเยอะ
ใช่ค่ะต่างกันเยอะมาก
เพราะนั้นนี่คือกฎหมายเขาแก้ให้เราแล้วแต่ก่อนก็ชำระปีละหนึ่งครั้งมันสูงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เดือนละเอ่อเดือนละครั้ง
เป็นเดือนใช่ค่ะ
อย่างสมมติเราเป็นหนี้แสนหนึ่งค่ะผ่อนเป็นรายเดือนสิบห้าปีก็ตกเดือนละห้าร้อยกว่าบาทค่ะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สามารถช่วยได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่น โดยกระทรวงยุติธรรมนะคะ เข้ามาใส่ใจพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ แล้วก็น่าสนใจมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีหนี้อยู่ใน หก หมวดอย่างที่ว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิงอยู่แช่ค่ะมื้อนี้ท่านผอ.พี่ฝนมาแล้วนะคะ สิพาไปแก้หนี้ผู้ใดมีหนี้อยู่เท่าใดตั้งแต่หลักพันจนว่าฮอดหลักแสน เพิ่นสิแก้ให้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะคะ โรงแรมพูแมนขอนแก่นนะคะ ไปกันได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าเลยนะคะบ่แม่น แปดโมงครึ่งเด้อค่ะ แปดโมงเช้าเป็นต้นไปจนกว่าทุกท่านท่านสุดท้าย
ค่ะ
จะเดินออกจากโรงแรมนะคะ วันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.พี่ฝนค่ะ ธัญทิพย์ยศกฤตวิศกุลนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่นที่มาร่วมให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะโอกาสหน้าเรียนเชิญอีกครั้งนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่ะขอบ
ะ
ค่ะ
คุณค่ะ